วันนี้น้าเล็กพามาเช็คราคาบอนสีกันหน่อยฮะในตลาดนัดโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ฮะ ร้านนี้ก็ถือว่าเป็นร้านหลักของที่นี่นะที่ขายบอนสีกันสวยๆนะ นี่ฮะ มีบอนสีที่ว่าหลากหลายกันเลยนะ Wonder Farm นะฮะ Wonder Farm นี่
ช่องจิตในสารพี
มาดูอัน
ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
เนี่ยอะไรนะเขาหมังเวทเหรอ
หมังเวทบอลเก่าค่ะ
บอนเก่านะนี่
ใช่สีแดง
อยู่ที่ 300 บาทนะกระถางเล็กๆเนี่ย กระถาง4 นิ้วเนาะ
กระถาง 4 นิ้วแต่ต้นน้องใหญ่แล้ว
นะ แต่ ต้นถือว่าใบสวยแล้วนะ
ฟอร์มใหญ่แล้วใช่
นี่ตัวนี้เทพประสิทธิ์
อันนั้นเทพประสิทธิ์บอลเก่าเหมือนกัน
ก็ 300 เหมือนกันนะเนี่ยบอนเก่าๆนะสวยๆนะ
ใช่
เนี่ย
ตัวนี้จะเป็นพวกกลุ่ม
กลุ่ม
ลูกไม้
ลูกไม้ใบกาบเนี่ยใบกาบสวยนะเนี่ยนะ
ใช่ค่ะนี้เป็นใบกาบ
ราคาก็ถือว่าเท่าไหร่600
600ค่ะเป็นกระถาง5 นิ้ว
กระถาง5 นิ้ว เนี่ยสวยๆครับช่วงนี้ บอนจะราคาตกหรือไม่รู้แต่ว่าดูแล้วมีสวยๆน่ารักทั้งนั้นเลยนะ นี่อันนี้อะไรนี่
ตัวนี้เป็นลูกนางเสือดาว
ลูกนก
ลูกนางเสือดาวเนี่ยจะออกมาเป็นแบบนี้จุดๆจะเป็นสีจุดๆข้างใน
นางเสือดาว นี่มันเป็นสีแบบลายจุดๆแบบนี้เนี่ยเหมือนเนี่ยนะ ราคาอยู่ที่600 บาท
ตัวนี้เป็นไม้เมล็ดค่ะ
นี่ตัวนี้ก็ ไม้ผสมเกสรเองคือเพาะจากเมล็ดนะ
ใช่ค่ะเพาะจากเมล็ด
เนี่ย ก็ยังไม่มีชื่อก็ไปตั้งชื่อเอาเอง
<laughs>
<laughs> นะก็สวยๆนะใครที่ชอบสะสมไม้สวยเนี่ย บางทีเลี้ยงไปเลี้ยงมามีราคาเลยนะ นี่ฮะสวยๆราคาอยู่ที่150 บาทนี่
150 ราคาหลากหลายอันนั้นจะเป็นบอลกาบเหมือนกัน
บอนกาบดำด้วยนี่
มีสีขาวสี ใช่สีดำค่ะ
น่ารักนะฮะน่ารัก
โอเค
300 บาท
ใช่
วรัญญาก็ใส่300โอ้โหสวยนะเนี่ยนะสีชมพู
ใช่ค่ะ
ปนเขียวนะน่ารัก
ราคา คละเคล้ากันไป
นี่ฮะนี่มาตัวนี้กลุ่มของ
อันนี้เอกราชเป็นใบยาวค่ะ
เอกราชใบยาว150
150ราคา สูงต่ำกันไปอะไรอย่างนี้
ฮะ เนี่ย อันนี้ปราสาททองนี่ปราสาททองสีสวยเลย600
ปราสาททอง
บาทนะ
เป็นบอลเก่าเหมือนกัน
ใครสนใจฮะร้านนี้ถือว่ามีไม้สวยเยอะเลยนะโดยเฉพาะบอนสีเก่าๆนะใครชอบเนี่ยติดต่อมาเลยฮะ Wonder Farm นะเดี๋ยวน้าเล็กจะลง เพจไว้ให้ เนี่ยวันนี้
ปราสาททองนั้นต้นใหญ่
นี่ปราสาททองต้นใหญ่
ถ้าต้นใหญ่จะขาย 800 600 บาท
800ต้นเล็ก 600นี่ฮะ สวยๆสวยๆ นี่ฮะ
ตอนนี้มันสีเหลือง
เนี่
เป็นพวกกลุ่มสีเหลือง
ยบอนสีเหลืองนะสวยๆเลย เนี่ยทักมาได้แม่ค้าก็น่ารักนะ
ค่ะ
ร้านนี้
เจอกันทุกวันอังคารนะคะ
นะ เจอกันทุกอังคารเนาะมาเลยนี่
ใช่ค่ะ
อันนี้
ตรงนี้ธิดาแม่กลองใบน้องจะกลม
ธิดาแม่กลองโอ้โหสวยนะสวยนะนี่
ราคาอาจจะสูงนิดนึง800 บาท
800 บาทนะ เนี่ยเสือดาวที่บอกเมื่อกี้นี่ฮะแน
เนี่ยใช่โตมาจะเป็นอย่างเงี้ย่
มันจะมีลายเป็นเสือดาวมีจุด
มีจุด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 ข้างในที่นางเสือดาว
เส้นกระดูกเขาจะไม่มีนะไม่เห็นเลยนะเป็นเขียวนะ
ใช่ค่ะ มันจะเป็นจุดจุดแดงๆเปิด
อันนี้ก็นางเสือดาว
อันนี้จะเป็นนางเหมือนแบบผ่าแผงมาเป็นต้นนี้
นาง อันนั้นลูกนางเสือดาว
ใช่อันนี้จะแดงจุดจุดกระดูกแดง
นะก็สวยนะเนี่ย และอันนี้อะไรเนี่ย
อันนี้องค์หญิงทอฝันจะเป็นไม้ป้ายอะค่ะโตขึ้นมาแบบ
ชื่อซะน่ารักเชียว
หลายบาทใช่
องค์หญิงทอฝันเท่าไหร่
800อันนี้เป็นไม้ป้ายป้ายแล้ว
800 นี่ฮะ เนี่ยไม้สวยๆทั้งนั้นเลยร้านนี้โอ้โหเนี่ย
อันนี้สีชมพูอันนี้ไม่แพงค่ะเป็นลูกไม้เอามา
ลูกไม้สีชมพู เป็นลูกไม้แต่ว่าน่ารักอ่ะ
ป้าย สีชมพูใบผู
ใครที่สะสมไม้แปลกๆน่ารักน่ารักที่ไม่เหมือนชาวบ้านเขาน่ะน่าเล่น นะ อันนี้บับเบิ้ล
อันนี้บับเบิ้ลสีแดงค่ะ
เท่าไหร่นะ500 บาท
อันนี้ 500
สวยๆเลยฮะนะ
อันนี้ก็เรียกใบเนี่ยบอลกาบแต่อันนี้เป็นลูกไม้ค่ะลองผสมกันมา
โอ้ย นี่บอนกาบ 500นี่ใ
ไม่แพงเพราะว่าสีเขียวๆจุดๆชอบแปลก
ครชอบกาบกาบเนี่ยนะเนี่ยก็เหมือนคะน้าเหมือนอะไรเนี่ยเอาไปนะ เหมือนผักนะเหมือนผักเลยเนี่ย นะ สวยๆเลยอันนี้ปู่ฤาษี
ปู่ฤาษีมันจะใบเปิดอย่างเงี้ยค่ะ
เนี่ยนะ
น้องจะใบเปิดหน่อย
เนี่ยนะ
นี่ก็บอลเก่าเหมือนกัน
บอนเก่าใครชอบบอนเก่าลองแวะมาฮะนะ
ลองแวะมาดู
นี่ ทักส่งออนไลน์เหมือนกันใครสนใจก็ทักได้เลยนี่โอ้โหนี่ตัวนี้
อันนี้ลูกนางเสือดาวนี่คือแบบ
ลูกนางเสือดาว
ถ้าโตเต็มที่น้องเขาจะกัดแบบนี้แหละ
นี่โตเต็มที่สีที่เมื่อกี้เห็น
สีมันจะแดง
เราเห็นเขียวเขียวกับแดงๆนะ
ๆ พอโตแบบ
แต่นี้ใบออกโทนแดงเลย
ใช่พอโตไปอีกสักระยะหนึ่ง
นะ กัดสีสวยมาก
จะกัดสีสวยอยู่
นี่ฮะ นี่ นะมาโซนนี้ก็จะเป็น
ไม้ดอกหน้าบัว
นี่ใครสนใจพวกไอ้
อะไรอย่างเงี้ย
ตระกูล หน้าวัวใบหน้าวัวสีแดงนะสวยๆต้นเท่าไหร่นะ
ถ้าหน้าบัวนี้ขายอยู่250
250ถือว่าไม่แพงนะเนี่ย เราเอาไปในใช้ได้เลยนะโอ้โหดอกเยอะด้วยดกด้วย
อันนี้สีสวยอันนี้สีชมพู
นี่มีทั้งสีแดงแล้วก็
แดงค่ะอันนี้สีชมพู
สีขาวก็สวยเนี่ยแต่ขาวมันอมชมพูนะสวยนะสวย
ใช่ค่ะเหลืองๆหน่อยแต่อันนี้คือชมพูเลย
เนี่ย นี่ชมพูเด็ดๆเลยใครชอบแบบนี้ เนี่ยราคาก็คือ250เหมือนกัน
250กระถาง6 นิ้วประมาณนี้6 นิ้ว8 นิ้ว
เนี่ย นี่มาเช็คราคากันหน่อยนี่ต้นไทรใบสักต้นละ 100 นี่ใครคือเคยมีกระแสที่มันแรงมันพุ่งไปไกล
ได้ไปสัก 100 ค่ะ เนี่ยพวกเนี้ย
ตอนนี้ลงมาแล้วนะพอจับต้องได้แล้ว
อันนี้ยางอินเดียดำ
อันนี้ยางอินเดียดำเท่าไหร่เนี่ย
100เหมือนกัน
100เหมือนกันนะราคาลงมาแล้วฮะใครอยากสัมผัสนะก็เลี้ยงได้ เนี่ยไปตั้งหน้าร้านตั้งในโต๊ะทำงานอะไรเงี้ยโอ้โหสวยไม้ฟอกอากาศนะ
ไม้ฟอกอากาศ
นี่ตระกูลอัญมณีสวยๆทั้งนั้นนะ 150นะ
อันนี้ตระกูลอโกนิมา 150เนี้ยค่ะ
นี่ เนี่ยร้านของ น้องพีทนะที่ Wonder Farm เนี่ยมาได้เลยฮะนี่เดี๋ยวนะ นี่ เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้น มาฝั่งนี้
ฝั่งนี้จะ50 บาทเป็นไม้กระถางแบบอันนี้
50 ไม้กระถาง อันนี้เป็น
โกเมนค่ะเสน่ห์จันทร์โกเมนก้านแดง
เสน่ห์ โกเมน
ใบกับหัวใจ ราคาเบาๆเพราะเสน่ห์จันทร์ราคาแรงค่ะต้นใหญ่
ต้นใหญ่ราคาแรงนะ
ราคาแรง นี่ตระกูลพลูบราซิลอย่างเงี้ย
พลูบราซิลก็เท่าไหร่
ตัวนี้สวยนะ50ค่ะพวกนี้ใช่
50 บาทนะชุดนี้50เนี่ย
คือต้นเล็กๆเงี้ย
เงินไหลมาเล็กๆก็50บาทน่ารักน่ารักนะเอาไปตั้งโต๊ะ
ใช่ น่ารัก
นี่ ใครชอบ หมากผู้หมากเมียที่ต้นเล็กๆต้นแคะนะ
ใช่ค่ะแต่ว่านี้มันต้น เหมือนเรามาปักชำต้นเล็กๆเอาไปเลี้ยงต่อ
ใช่ต้นเล็กน่ารักมาก
สีชมพูขอบเขาจะชมพู
50 บาทเอง
50 บาทค่ะ
โอ้โหนี่เห็นไหมใครสนใจทักมาได้ร้านนี้นี่ของเล็กๆมัน แบบสวยอะนะ
ตัวนี้ก็จะกระเถิบราคาขึ้นมาหน่อย150 2อันนี้
นี่ ตระกูลพวก
แก้วสารพัดนึก
แก้วสารพัดนึกหรือว่าแก้วหน้าม้าอะไรเงี้ยนะ
ตัวเมีย ใช่
บางคนก็บอกแก้วสารพัดตัวเมียอะไรอย่างเงี้ยนะก็แล้วแต่
ตัวเมียหน้ายาว
150โอ้ยเป็นกอแบบนี้อุ้ยนี่ต้นนี้ดูนี่
อันนี้คุ้ม
โอ้คุ้มเลยเนี่ยใครได้ไปเนี่ยเห็นไหม
เอาไปเพาะตอนลูกเต็มเลยนี่คุ้ม
ลูกเต็ม ลูกตึมลูกตึมนะคือพวกนี้เขาจะมี
ไข่ใช่ไข่
ไข่ มีไข่มาเพียบเลยนี่ฮะ ชุดนี้
อันนี้แก
แสงจันทราเสน่ห์แสงจันทร์อย่างเงี้ยนะ
เสน่ห์ แสงจันทราตระกูล อโกนิมาเหมือนกันแต่ว่าน้องจะต้นสูงกว่า
นี่แถมอะไรฮะแถมไอ้ลูก
นี่พวงคาม
<laughs> พวงคามไปอีกโอ้
พวงคามไปด้วย แถมพวงคามไปเลี้ยงด้วย
200
200อันนี้
เนี่ย เงิน
ไหลชมพูค่ะตัวนี้ชมพู
ไหลชมพูน่ารักฮะน่ารักน่ารัก เนี่ย
เป็นไม้เลื้อยเป็นไม้เลื้อย
นะเนี่ย มีทั้งเงินไหลมาภูฉลุราคา50 บาทเอง นะภูงาช้างก็50นะภูด่างก็50นะ นี่แหละร้านนี้มีไม้เยอะแยะอ่ะก็เนี่ย ร้านน้องพีทนะชื่อว่า
ด้วย Wonder Farm นะคะ
ไหนขอดูป้ายหน่อยป้ายหน่อ
ได้ค่ะวันนี้เป็นป้ายตัวเล็กเนอะ
ยจะได้นะ นี่
อันนี้นะคะมาดูที่นี่ได้ทุกวันอังคารค่ะ
น่ารักน่ารัก ดูที่ ทักได้ทาง เฟซนะ
Facebook หรือทางทิ้งข้อความไว้ได้ค่ะมีส่งมี
ทิ้งข้อความไว้ได้
ราคาปลีกราคาส่งสำหรับแบบไม่ต้องไปบางบัวทองน้องก็มารับที่สวนไปขายได้เหมือนกันค่ะ
โอเคครับขอบคุณคร
โอเคค่ะสวัสดีค่ะ
ับ